ทีนี้เราไปดูนักร้องหน้าใหม่ของพี่หนึ่งณรงค์วิทย์กันนะคะ ไม่เคยร้องเพลงประกอบละครมาก่อนนะคะ แต่ว่าพี่หนึ่งเนี่ยไว้ใจมากเลยทีเดียวนะคะ ให้มาขับร้องเพลงประกอบละครกามเทพจำแลงนะคะไปดูค่ะ ไม่ต้องทายนะคะ ก็รู้ว่านักร้องหน้าใหม่ที่พูดถึงก็คือ อาเล็กธีรเดชนี่แหละค่ะนะคะแต่ว่าในเรื่องของการแสดงเนี่ยไม่ใช่น้องใหม่นะคะอาเล็กก็บอกว่าโอ้โหมาร้องเพลงครั้งแรกเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะว่าตั้งแต่เข้าสู่วงการบันเทิงมาก็ไม่เคยร้องเพลงแบบจริงจังอย่างนี้มาก่อน และเพลงที่ขับร้องนะคะชื่อว่าคู่ใจเป็นเพลงรักฟังสบายๆมีเนื้อหาพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งก็คือนางเอกนั่นแหละ คือบอกว่าไม่ว่าพระเอกจะทำอะไรอยู่ในสถานการณ์แบบไหน ก็จะมีเธอคนนี้อยู่เคียงข้างตลอดอ๋อคงร้องยากเพราะชีวิตจริงมีเธอแล้วหรือยัง
เคยเจอใครที่ถูกชะตาเหมือนเธอ คือเธอใช่ไหม ที่ใจฉันอยากเจอ อยากให้เป็นเธอที่เป็นรักแท้ของใจ บอกได้ไหมว่าใช่เธอ
ก็สนุกครับผมก็หวังว่าจะไม่ใช่แค่เพลงแรกและเพลงสุดท้าย <laughs> คือจริงๆก็สนุกมากครับผมเพราะว่าก็จริง ๆ เป็นคนที่ชอบ ร้องเพลงอยู่แล้ว แต่ว่าก็ไม่ได้เคยเรียนไม่ได้เคยร้องจริงจังอะไร วันนี้ได้มีโอกาสมาร้องจริงจัง จริงๆมันเป็นครั้งแรก
ครับ
ก็คือก็ต้องตื่นเต้นมาก ตอนแรก ๆ มาเราก็เกรงนิดนึงอย่างที่พี่หนึ่งบอกครับผมก็มันยังมีอะไรหลายๆอย่างที่มันไม่ค่อยเข้า
มันเหมือนแบบทำตัวไม่ถูกกับเพลงมากกว่าอะไรเงี้ยเนาะสักพักเราก็ค่อยจูนแล้วก็แบบว่าเหมือนก็ดีขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับก็ฝากเพลงคู่ใจนะครับประกอบละครกามเทพจำแลงนะครับก็
ครับ
ร้องโดยนักร้องหน้าใหม่ของผมนะครับก็อาเล็กธีรเดชนะครับไงก็ คือลองฟังดูนะครับก็เป็นอีกหนึ่งความสามารถที่เล็กมีนะครับไงก็ฝากทั้งเพลงฝากทั้งคนร้องด้วยครับผม
เพลงแรกในชีวิตของเล็กนะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนลองฟังดูครับผมแล้วก็ที่สำคัญก็อย่าลืมติดตามกามเทพจำแลงครับผมคุณจะได้ฟังเพลงคู่ใจในกามเทพจำแลงแน่นอนอย่าลืมติดตามด้วยครับผม
นี่ขับร้องเมื่อวานนะคะฝนแสดงว่าร้องเทคเดียวผ่านนะ
ค่ะ
มีความสามารถ
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
มีความสามารถอยู่ คุณผู้ชมก็สามารถเนี่ยค่ะเข้าไปฟังได้แล้วนะคะสำหรับเพลงคู่ใจค่ะ ในช่องทาง CH3 Thailand Music นะคะไว้ฟังกันตั้งแต่เมื่อวาน 5 โมงเย็นแล้วนะคะส่วนละครกามเทพจำแลงนี่ก็ตอนแรกนะคะวันที่ 18 มิถุนายนนี้ก็จะออกอากาศต่อจากกามเทพซ้อนกลโหล่ำหนอเมื่อกี้ใช่ไหมคะได้ยินนิดนึง
ใช่ค่ะอ๋ออเล็ก
สัทธาว่าล็อกเก็ตอันนี้พาผมมาเจอคุณ
เขาเรียกว่าอะไรล่ะ คือมาแก้ตัวหลังจากที่ไม่ได้ปรากฏตัวในซีรีส์เรื่องไหนเลยในละครที่ผ่านมาก็เลยมาร้องเพลงอย่างนี้เหรอคะ
ค่ะ
มาแก้ตัว
แต่ร้องเพลงก็ได้ตังค์นะ นี่มาแก้ตัวค่ะ